คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำพูดคำหยาบ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมโดยเด็ดขาด การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
สวัสดีนะครับนะ FC ของพี่คิงทุกท่านนะก็กลับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องคิงโพดำเช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยก็กราบสวัสดีทักทายกันก่อนนะวันนี้นะพี่คิงมาในรอบเช้าเช่นเคยนะแต่ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาของ Lucky Time แต่อย่างใดเพราะพี่คิงมาลองเกมหลังอัปเดตนะวันนี้พี่คิงอยากมารอบเช้าสักนิดนึงนะพอดีเห็นในกลุ่มค่อนข้างจะโบ๊ะบะดีอยู่กับรอบเช้านะเห็นไหม นี่ในช่วง8โมงกว่าๆกับ8โมงต้นๆโอ้โหมาดีมากแต่กูมา9โมง <laughs> เพิ่งตื่นนะ นะ เมื่อคืนติดธุระทั้งคืนเลยนะครับนะไม่สะดวกเลยไม่ได้รีวิวหลังอัปเดตอะไรทั้งสิ้นไม่ได้เล่นเกมอะไรเลยนะขออภัยด้วยที่หายไปเลยเมื่อวานนะ ไปดูในกลุ่มสักนิดนึงแล้วกันวันนี้อัปเดตเห็นไหม 5,159 คนไปแล้วนะครับนะสำหรับกลุ่มของเรานะโอเคนะหลังอัปเดตมาอาจจะยังมีความน่วงๆหรือว่าเขาเรียกว่าไงสวิงอะไรอย่างนี้ยังจับทางกันไม่ได้ก็แนะนำว่า ระมัดระวังกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับนะโอเคประมาณนี้ส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มก็คอมเมนต์แรกเช่นเคยนะครับ มา เมื่อเช้าพี่คิงสังเกตแล้วมีอยู่ 2-3 เกมที่มาดีนะทั้ง3กลุ่มเลยก็คือมี นี่ถ้ำ แมวแปะ แล้วก็มีลูกเล็กลูกเมียน้อยเมียมาจองเห็นแวบๆอยู่นะเราเล่นอะไรกันเดียวแถวนี้ เอาแมวก่อนดีกว่านะเมื่อกี้มัน น่าจะโอเคนะเพราะเห็นแตกเยอะสุดในกลุ่มมารอบเช้าเราจัดกับ Lucky neko แล้วกันนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ไอตัวนี้บังอีกแล้ว เราวันนี้เราเริ่มกันที่ bet ต่ำสุดก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวขอกดดูสัก5 ครั้งแล้วเราค่อยเข้า auto โอ้โห โอ้โหดูแมวมาดีนะ แต่รู้สึกได้ถึงความหน่วงเลยจังหวะที่แบบมันหล่นลงมาเห็นไหมมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อย smooth นะ smooth เห็นไหม เห็นไหมมันก็กึกปกติถ้ามัน smooth แล้วนะมันจะมีคิงแกล้งทุกรอบว่าเวลาอัปเดตมาแนะนำว่า ให้เล่นหลังอัปเดตสักวันหนึ่งวันนี้สมมติเมื่อวานอัปเดตเมื่อวานใช่ไหมแนะนำให้เล่นสักวันนี้หรือรอสักวันก็ได้นะ จริงๆมันเล่นทุกวันได้นั่นแหละแต่ก็ ถ้าจะจัดเต็มไงใช้คำว่าถ้าจะจัดเต็มเนาะ โบ๊ะ คำนวณ10หมุนได้สัก4ถือว่า ครึ่งครึ่งเนาะ โอเคมาขยับเบ็ดดูสักนิดนึง ถือว่าได้อยู่ ถ้าจ่ายครึ่งครึ่งอย่างนี้ยังพอได้ลุ้นบ้างดีกว่าวืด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 นะ นี่วุดแล้ว5ไม้วุดแล้ว มาแล้วดอกแรก เคช่องไม่มาเพื่อนเอ้ย พอหลังอัปเดตมาเหมือนที่พี่บอกเนี่ยเห็นไหมเราต้องมา ลองจับทางกันดูสักรอบหนึ่งก่อนนะหรือว่า2ครั้งก็ได้นะแล้วก็ลองดูว่าเกมตอนนี้มันในรูปแบบไหนนะ แต่เท่าที่ดูแมว หลายอัปเดตแล้วนะ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะรู้สึกว่าแตะนอกจะมาดีมากนะ ส่วนนั้นในเกลือแบบเกลือและยำตำบลมาก ช่วงหลังพี่คิงเลยแนะนำให้มาปั่นมือเอานะแล้วก็ ลุ้นเข้าฟรีเอาถ้ามัน ช่วงไหนมันเข้าฟรีง่ายมันจะเข้าฟรีอยู่อย่างนั้นนะ แต่เท่าที่ดูวันนี้ยังไม่มีแบบตึ้งตึ้งตึ้ง scatter มา3ตัวยังไม่โผล่เลยนะ ก็ ลองดู เดี๋ยวถ้ามันไม่ดีไม่งามยังไงเดี๋ยวเราครบ10หมุนนี่เดี๋ยวเราลองซื้อดูสักรอบหนึ่ง แต่วันนี้ไม่เห็นทีท่าว่า scatter จะเข้าเลยนะ อะโธแต่ลายด้านนอกสวยดีนะพี่คิงว่าเห็นไหม ลายด้านนอกมาทีละ 4-5 ช่องมาตลอดเลยถึงมันจะไม่ค่อยมีแมวก็เถอะนะ ก็พอได้ลุ้นอยู่นะตรงนี้ ไป ลองซื้อดูสักรอบโบ๊ะ5ตัวไปเลยลูก อะโธ4ตัว ใจดำ แล้วเดี๋ยวเราวันนี้เราจะตั้งหน้าตั้งโอ้โห scatter มา3ตัววันนี้เราจะตั้งหน้าตั้งตารีวิวเกมหลังอัปเดตนะให้ดูกันว่าเกมไปในทิศทางไหนเนาะ ส่วน เราจะ fail ไม่ fail อันนี้เดี๋ยว <laughs> โทษพี่คิงไม่ได้นะ เพราะกูก็เพิ่งอัปเดตเหมือนกันกูก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะมันอาจจะมีผิดพลาดได้นะ โอ้5หมุนจ่ายมา50แต่คูณหน้าโอ้โหคูณก็ไม่ดีคูณ10ไม่ได้ถือว่าดีเท่าไหร่ โอ้โถคิวมารอแล้วอด10ช่อง3โอ้ย แข็งจังวะ ทำไมวันนี้มันแข็งจังวะ โอ้โหเพื่อนเหลือ1หมุนแล้ว ฟับ โอ้โหดูซื้อ300จ่าย68 บาทที่พี่คิงบอกไงว่าแม่งเวลาซื้อเกลือช่วงนี้ ไปลุ้นเข้าฟรีเอาดีกว่านะเรากด50หมุนไปเลย auto ไปนะไปลุ้นเข้าฟรีเอาด้านนอกดีกว่าพี่คิงคิดว่าลายด้านนอกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้นะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่มีช็อตบึบบับบึบบับเลยอ่ะโอ้โหนี่แหละบึบบับบึบบับ บึบบับ78 บาทได้ต่อสวยไม่สั่น10รอแล้วอย่างนี้เคช่อง2พ่อมึง โอ้โห80โอ้ดูแมวตั้ง 3-4 ตัวนี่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 บึบบับบึบบับ โอ้โหเพื่อนเอ้ย มาแล้วเริ่มมาแล้วเฮ้ยลายด้านนอกเริ่มมาแล้วเฮ้ย แมวเริ่มมาทีละ2 ตัว 3 ตัว ดู เอ๊ะเราก็เริ่มเห็น scatter โผล่บ้างแล้วนะเท่าที่ดูนะ ถือว่าเป็นรีวิวหลังอัปเดตเช่นเคยนะ ส่วนมากรีวิวหลังอัปเดตมากูเจ็บตัวทุกทีเลยเพื่อนนะ ไม่รู้ทำไม โอ้ย K J ช่อง2 Q ก็ได้ โอ้โหเพื่อน โอ้โห scatter เท่าที่ดูเนาะเอาจริงนะเห็นไหม แมวด้านนอกมาค่อนข้างจะดีเลยใช้คำว่าค่อนข้างจะดีเลยเห็นไหมโผล่มาอีกแล้วนะ พี่คิดว่าแม่งทรงนี้คือมึงลุ้นแตกนอกก็ดีกว่านะเท่าที่ลองเมื่อกี้เราก็ วิเคราะห์อะไรได้ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่เพราะเราซื้อได้แค่ไม้เดียว นะ เราเติมมาแค่500เองนะ ถ้าสักพันอาจจะลองเสี่ยงดูสักไม้ลองซื้อดูสักไม้แล้วลุ้นดูว่าการซื้อเป็นยังไงอาจจะ50-50 เพราะว่าไม้แรกเราฟันธงอะไรไม่ได้เมื่อกี้เราพลาดนะ แต่ถ้าไม้แรกยู่ขนาดนั้นพี่คิงคิดว่าแม่งไม่ต่างกันมากนะ ปั่นเถอะ โอ้โหไม้แรกจ่าย60 บาท ส่วน caishen wins นะ แนะนำให้เล่นวันนี้เป็นต้นไปนะอย่าเพิ่งเล่นเมื่อวานแต่เมื่อวานก็เห็นมีคนไปลองแล้วก็ ถามว่าโอเคไหมก็เห็นมีคนแตกนะแต่พี่คิงไม่ได้ลองเนี่ยเพิ่งว่างเลยนะก็เลยมารีวิวเช้าๆเลย เดี๋ยว Lucky Time อีกเนี่ยไปรู้เกมอะไรมาเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวเกม Lucky Time อีกรอบหนึ่งเนาะ แต่เท่าที่ดูแมวทรงๆและ ลายค่อนข้างจะดีใช้คำว่าค่อนข้างจะดีเพราะเท่าที่ดูใช่ไหม จดโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะมาค่อนข้างจะเต็มแผงอยู่นะ และแมวเมื่อกี้เห็นไหมช็อตเมื่อกี้แมวมาที3ตัว2ตัว3ตัว2ตัวเกือบทุกไฟเลยนะ เกือบทุกไม้ไม่ใช่เกือบทุกไฟนะก็จริงๆก็คืออย่างนี้ก็คือทรงดีนะ แล้วถ้าเล่นแบบพวกที่แบบเล่นแบบสูงๆมันโอกาสแตกนอกสูงอีกนะ เนี่ยคำนวณ combo ก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะจริงๆเห็นไหม เดี๋ยวเราลด โอ้ยแต่รอบเช้าดวงเราไม่มาเลยเพื่อน วันนี้ทำไมมันเข้าฟรียากจังเลยเพื่อนเอ้ยโอ้โห ปกติแมวนี่เป็นเกมที่พี่คิงให้เป็นเกมที่ว่า เข้าฟรีง่ายอันดับต้นๆของค่าย PG นะ คือ จะไปหวังกับสาวถ้ำสาวถ้ำว่าเข้าง่ายนะกับช่วงนี้นะ แมวเข้าง่ายกว่านะพี่คิงมาเล่นเนี่ย นับครั้งที่เข้าฟรีได้เลยนะกับแมวนะ ส่วนเกมอื่นอย่าไปหวังมาก เข้าฟรียากนะ โอ้โห โอ้โห โอ้ยกรอง20 บาท โอ้โหเพื่อนกรอบทอง5ช่องมึงไม่จับอะไรเลย เอ้ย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 โอ้โหเพื่อน วันนี้ลายกรอบทองมาไม่ค่อยสวยเลยดู นะ กรอบทองเปลี่ยนเป็นไม่ตรงปกซะเยอะ เสียดายช็อตที่คิดว่ามันจะโบบะนี่เห็นไหมแมว3ตัวอีกแล้ว นะช็อตที่คิดว่ามันจะโบบะมันเลยไม่โบบะไง ดูแมวอีก3ตัว เรียบร้อย โอ้จบการรีวิวรอบเช้าแมว เดี๋ยวเรามาแก้ตัวกันใหม่ โอ้ดู เอ้ย ที่เราเอาเข้ามา500หรือ300วะพี่ยิมไม่แน่ใจ สักอย่างนะช่างแม่มันนะ ประมาณนี้สรุปให้สั้นๆแล้วกันเช้านี้นะ ปั่นเถอะนะลายด้านใน ไม่ค่อยโอเคเมื่อกี้แมวก็ไม่ได้ถือว่าสูงเลยนะคูณ16เองเมื่อกี้นะก็ แตกนอกยังโอกาสได้ลุ้นกว่าแต่วันนี้ยังไม่เห็นท่าทีของ scatter ที่แบบจึ๊ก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 แบบปกติเห็นไหม ถ้ามา3ตัวมันจะมีแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดให้ได้ลุ้นบ้างไงแต่ว่าทรงนี้คือไม่มาเลยนะวันนี้นะ แต่ลายด้านนอกนะเมื่อกี้เห็นไหมช็อต ช็อตที่บุบะบุบะเมื่อกี้ 3-4 ดอกเมื่อกี้เสียดายมันเป็น bet 4มันเลยค่อนข้างจะเบานะเมื่อกี้100กว่า200เองพี่คิงไม่แน่ใจแล้วก็ช็อตเมื่อกี้อีกรอบนึงที่มันตุ้ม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 มา80 บาทนะ เสียดายที่มันไปโบ๊ะเอาตอน bet 4ไง ถ้ามันเป็น bet 12หรือ bet 8อะไรเงี้ยเราอาจจะมาอันนั้นได้นะก็ลองเทคนิคนี้ก็เอาลองเอาเทคนิคแบบไล่ทีละ10 bet ก็ได้นะไม่ใช่10 bet 10 ไม้แล้วค่อยขยับ bet ขยับ bet อย่างเงี้ยพี่คิงคิดว่าก็โอเคนะถ้าเล่นสายปั่นมือเนาะก็ลองเอาไป adapt กันดูเดี๋ยวพี่คิงลองมาอัปเดตให้อีกรอบนึงเพราะว่า รอบนี้เราหมด นะโอเคประมาณนี้กับ Lucky Neko นะครับนะก็ลุ้นเอาแตกนอกนะซื้อไม่ต้องซื้อหรอกพี่คิงคิดว่าเกลือนะมีโอกาส 50-50 ที่จะเกลือเนาะโอเคประมาณนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่รอบ Lucky Time แล้วกันนะให้ Lucky Time ช่วยชีวิตเราดีกว่านะดีกว่ามาเสี่ยงเอาเล่นแบบพี่คิงเนี่ยเห็นไหมพอไม่มี Lucky Time แล้วมันไม่มีแนวทางว่าจะเล่นเกมไหนเนาะโอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะเจอกันรอบ Lucky Time นะรอบ 10 โมงเนี่ยเลยครึ่งชั่วโมงเนาะ bye bye จุ๊บจุ๊บ